สวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ครับสิมาแกงไก่ใส่เส้นร่อนเด้อครับ ใส่กะทิครับ วัตถุดิบก็มีนะครับเนาะ นี่ครับ เครื่องครับผมก็มีกระเทียมหอมแดงแล้วก็ตะไคร้เนาะครับเนาะคลุกเข้ากันจังซี่ครับ แล้วก็กะทินะครับพี่น้องครับผม แต่มื้อนี้ผมใส่เป็นปีกไก่เด้อครับ ปีกไก่สามปีกครับพี่น้องนี่ครับ ปีกไก่ครับ อันนี้ก็น้ำปลาร้าเด้อครับ อันนี้ก็ต้นหอมพี่น้อง ต้นหอมครับพี่น้อง อันนี้ก็วุ้นเส้นนะครับพี่น้องวุ้นเส้นครับผม เดี๋ยวจักหน่อยสิพามาเฮ็ดครับพี่น้องลงมือทำกันได้เลยครับ ครับผมที่แรกเขาก็ใส่เครื่องนะครับเนาะใส่ลงหม้อครับผม เครื่องนะครับ ขาดเพราะอะไรเราต้องเปิดแนวดูดลมนะครับเนาะเครื่องดูดควันนะครับเนาะเปิดครับ ก็เอาไก่ลงขัวพี่น้องเอาไก่ลงขัวด้วยครับเด้อ เอาไก่ลงขัวครับผม ไก่สามปีกเนาะครับพี่น้องครับผมแล้วก็ขัวไก่ครับผมบัด ต้องกระจอดน้ำปลาจังน้อยพี่น้อง ขัวไก่หอมก่อนพี่น้อง เอาขัวไก่หอมก่อนพี่น้อง เติมน้ำจังน้อยพี่น้องเติมน้ำจังน้อยครับผม ขัวไก่หอมก่อนพี่น้อง นะครับเนาะ เอากับ กะทิครับพี่น้องกะทิลงไปครับพี่น้อง แล้วก็ เอากับต้มจะเข้าครับพี่น้อง กะทิลงไปแล้วก็คั่วครับพี่น้อง ก็พี่น้องขาดบ่ได้เด้อครับเด้อนี่ครับน้ำปลาร้าครับพี่น้อง ใส่น้ำตาลนะครับพี่น้อง1ช้อนครับ2ช้อนครับ3ช้อนนะครับเนาะสำหรับผู้มักหวานครับผม คันผู้อัน มักหวานก็ใส่หลายครับพี่น้องบ่เป็นหยังครับ ใส่ผงนัวครับพี่น้องใส่ผงนัวครับครับใส่หลายเสียบหลายเด้อพี่น้องเด้อ ครับ ครับผมพี่น้องหมอฟดนะครับเนาะเราก็ใส่เส้นร่อนครับพี่น้องครับเส้นร่อนพี่น้อง ใส่ลงไปครับพี่น้อง ครับพี่น้องแกงไก่ใส่เส้นร่อนเด้อครับพี่น้อง ครับ ใส่น้ำปลาหน่อยครับพี่น้องใส่แล้วก็ซีมเบิ่งนะครับว่ามันเค็มมันจางพี่น้องเด้อครับเด้อ หม้อฟดแล้วครับพี่น้อง หม้อฟดแล้วเราก็ใส่ต้นหอมนะครับพี่น้อง ครับต้นหอม ครับเมนูง่ายๆครับพี่น้องแค่นี้แหละครับแล้วแล้วครับพี่น้องเดี๋ยวครับแกงไก่ใส่เส้นร่อน ใส่ กะทินะครับพี่น้องครับผมขอบคุณหลายๆครับที่รับชมเนาะครับเนาะ